สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทุกคนทำ quest แบบนี้เลยค่ะทุกคนซึ่งมาใหม่นะคะคือนะคะ โอเคเรารู้สึกว่ามันสะดุดมากๆ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ โอเค quest แรกนะคะก็คือเขาให้เราใส่ชุดเครื่องแบบของร้านเบเกอรี่นะคะ ให้ทุกคนเดินมาใส่ชุดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ quest เราก็สำเร็จแล้ว แล้วก็มากดรับนะคะ เออ quest นี้นะคะเขาให้เราล้างมือตรงอ่างนะคะ ทุกคน ทุกคนก็กดตรงสัญลักษณ์มือเลยค่ะ แค่นี้นะคะ quest เราก็สำเร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็มารับรางวัลเลย ก็คือรับรับภารกิจนะคะ อันนี้ก็คือเขาให้เราเออดูทีวีนะคะ ทุกคนกดไปที่ทีวีแล้วก็เลือกช่องค่ะ คือเราเลือกช่อง A นะคะ คือตอนนี้รู้สึกว่าเสียงแหบมากเลย แล้วก็กดรับค่ะ อันนี้ อ๋อ ทุกคน ให้ทุกคนนะคะ เดินไปตรงเหมือนโต๊ะเครื่องเขียนทุกคนก็ให้ทุกคนไปกดที่คอมพิวเตอร์นะคะ แค่นี้นะคะ quest ของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกดรับค่ะ quest ต่อไปนะคะ ให้เขาให้เราไปทำกาแฟให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นสัญลักษณ์รูปมือนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะ แค่นี้นะคะ quest แล้วก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็กดรับเลยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะต้องไปตรงหน้าเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็กดอะไรนะ กดตรงลูกศรนะคะ ต้องเป็นมือสีขาวเท่านั้นนะคะ แค่นี้นะคะ quest เราก็สำเร็จแล้วค่ะ ก็กดรับนะคะ โอเค อันนี้นะคะ เราจะต้องมากด เอ่อ รูปมือทางซ้ายนะคะ แล้วก็กดจนกว่าจะได้ อะไรนะ ทาร์ตไข่สีเหลืองๆอะทุกคน โอเค เหมือนว่าเราจะได้แล้วนะคะ คือตอนนี้เรากำลังสับสนนะคะว่า เราต้องเอาอันไหนออกก่อน <coughs> แค่นี้นะคะ เราก็สำเร็จแล้ว ใช่ค่ะ สำเร็จแล้ว ก็กดรับเลยค่ะ แล้วก็เปิดเพลงนะคะ ให้ทุกคนเดินมาตรงโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็กดตรงสัญลักษณ์รูปมือนะคะ แล้วก็เลือกเพลงสนุกๆค่ะ แค่นี้นะคะ quest เราก็สำเร็จแล้ว แล้วทุกคนก็มากดรับเลยค่ะ quest ต่อไปนะคะ ลูกค้าประจำ อ๋อ ทุกคนคืออันนี้นะคะ คือทุกคนออกไปหมดแล้ว เราจะต้องเชิญ เชิญผู้ติดตามเรามาก่อนนะคะ ไม่งั้นคลิปเราก็จะไม่สำเร็จค่ะ ขอเวลาสักครู่นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็มีคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือ เออเพื่อนในเกมเราเองนะคะ ก็กดถ่ายรูปเลยค่ะ แค่นี้ quest เราก็สำเร็จแล้วนะคะทุกคน เราจะโพสต์ลง feed เพื่อเป็นของขวัญสำหรับการมาทำ quest กับเรา ก็คือแบบเป็นการขอบคุณ โอเคนะคะ คือแบบ คือทุกคนตอนนั้นนะคะ ทุกคนความจำมันเต็มเว้ยแล้วแบบมันก็หยุดถ่ายไปเลย โอเค คือเราเข้ามาแล้วมันก็แบบไม่สำเร็จเลยก็คือเหมือนเรากลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือเราเราจะทำให้ทุกคนดูก่อนครั้งหนึ่งนะคะ ก็กดไปตรงหน้าลูกศรไปทางขวาทุกคน แค่นี้นะคะ quest แล้วก็สำเร็จแล้ว โอ้ยลิ้นพัน นี่นะคะ โอเค ให้ทุกคนนะคะไป เออไปหยิบไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะเออ อันที่เราถืออยู่ทุกคน มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยทุกคนหลังจากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะ ถ่ายรูปค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเราก็จะเลือกมุมนี้นะคะ ก็กดถ่ายรูปเลยค่ะ แค่นี้นะคะมันก็สำเร็จแล้ว โอเค มันเหลือ quest อีกไหมนะ โอเค เรามาดู quest กันดีกว่า ให้ทุกคน ให้ทุกคนกดรับมันนั้นน่ะทุกคนมันเป็น item ใช่ไหมล่ะ ใช่ โอเค โอเค ทุกคนกดไปที่กระเป๋านะคะแล้วขอออกก่อน แล้วก็กดไปที่กระเป๋า กดตรง item นะคะ แล้วก็กดใช้ item ที่เราเพิ่งรับมาตะกี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้เอ่อสมาชิกคนไหนในวง บี ที เอส นะคะ เฮ้ยทุกคนเราได้วีเฮ้ยน่ารักอะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเราไปลองใส่กันดีกว่าค่ะทุกคน ให้ทุกคนมันน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนอุ้ยวีน่ารักมากๆเลยอะฉบับฉบับ Zepeto เขาทำมาดีจริงๆนะคะทุกคนลองไปสุ่มดูนะคะเผื่อทุกคนอาจจะได้ อาจจะได้แบบไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเราแบบเราได้เราได้วีนะคะ ทุกคนอาจจะได้จองกุ๊กมีอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค คือก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ คือเราต้องรีบพากย์เพราะเราจะไปล้างจาน โอเค ขอบคุณค่ะ